Oh no!
ครับ สำหรับวรนุชหน้าโรงงานเลย <laughs> ไอ้เหี้ยหน้าโรงงานนะ โอ้วันนี้นะ มันมาอีกแล้วครับพี่น้อง ดูวันที่นะครับด้าน ขวามือหน้าจอนะ
Oh no!
มันมาถูกวันหรือเปล่าเนี่ย มันมาวันที่1 มกรานะซึ่งเป็นวันปีใหม่นะ ซึ่งมันไม่น่าจะมาเลยนะ <laughs> สำหรับคนที่ถือนะครับ นี่นะครับมันมาอีกแล้วนะแต่เป็นคนละตัวกันนะครับกับตัวที่เคยมา มันมีหลายตัวมากนะ เดินไปเดินมา ก็มันเป็นวันหยุดนะครับถ้าวันหยุดเขาก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ มาปรากฏกายนะเนื่องจากว่าไม่มีรถผ่านไปผ่านมานะ เนี่ยร่องน้ำตรงนี้นะด้านหน้าเนี่ยมันก็จะหากินอยู่แถวๆนี้ กับถังขยะนะอยู่ข้างๆป้อม แต่ถ้าคนถือนะ <laughs> วันนี้เป็นวัน ปีใหม่นะ มันเสือกโผล่หน้ามานะพูดถึงนะ โอ้โหมันจริงๆนะ สำหรับไอ้วรนุชนี่นะ คือมันคุ้นมากนะครับมันจะไม่ ตกอกตกใจเลยนะผม ตามถ่ายรูปมัน ตามถ่ายวิดีโอมันนะคือมันจะไม่มีอาการตกอกตกใจอะไรเลยนะมันก็ชิวๆของมันไป เจออะไรไปมันก็กินก็เดินไปตามของมันนะ มันมีหลายตัวมากเลยนะครับ มันก็จะผัดกันมานะในวันหยุดนะ คือถ้ารถไม่เยอะเนี่ยเขาจะไม่ตกใจนะครับเพราะโรงงานตรงนี้อะ โรงงานที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็น ส่วนใหญ่มันจะมีป่ามีสวนมีอะไรมี ต้นไม้ต้นอะไรเยอะนะครับพื้นที่กว้างขวางมากนะ ไอ้วรนุชนี่เขาก็จะอาศัยอยู่ร่องน้ำนะ มันมีสะพานแล้วก็ เข้าใจว่ามันคงทำรูอยู่ใต้สะพานหน้าโรงงานนี่แหละครับ ที่ผมอยู่เนี่ยนะมันแล้วจะมีร่องระบายน้ำแล้วก็ คือเขาจะหากินตามถังขยะนะ ถังขยะมั่ง ถังขยะโรงงานนะ แล้วก็ตามร่องน้ำหน้าโรงงานนะ ก็จะเดินไปเดินมาตามแถวนี้แหละครับก็จะมาปรากฏกายอยู่ <laughs> แต่ว่าวันนี้ <laughs> ยังมา ดันมาวันปีใหม่นะ ไอ้วรนุชนี่นะ มันจริงๆเนี่ยนะไอ้ตัวนี้นะ นะ เริ่มลงร่องน้ำแล้วนะ ผมก็ติดตามมันดูมันอยู่นี่แหละ มันไม่ออกอาการตกอกตกใจอะไรเลยนะมันก็จะชิวๆไปตามเรื่องตามราวมันนะ สำหรับร่องน้ำนี้นะ ปลาหางนกยุงเยอะมากนะครับมันจะมีปลาหางนกยุง บางทีก็มีไอ้เขียดมั่งคางคกมั่งมันก็จะกินไอ้วรนุชนี่นะ กินพวกหนูพวก เขียดนะ พวกปลานะ แล้วก็มันจะมาหาคุยกินตามถังขยะโรงงาน นี่คือกิจวัตรประจำวัน นี่นะครับผมจะเงาผมจะตามถ่ายมันนะนี่นะครับมันจะอยู่ตรงสะพานนี้แหละ ที่อยู่มันนะเข้าใจว่าจะมีรูอยู่นี่หลายรูเลยนะข้างล่างนะ มันจะแอบอยู่ในนี้นะ หน้าโรงงานเนี่ย ที่ผมอยู่เนี่ย แล้วไม่ได้มีตัวเดียวนะ มันมีหลายตัวมากเลย นี่นะครับมันก็จะเดินหากินอยู่ใต้สะพานเนี่ย ผมก็จะถ่ายอัปเดตถ้ามันมาก็จะพยายามถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับถ้ามีเวลานะ ไอ้วรนุชพวกนี้ <laughs> แต่มันก็ตัวใหญ่ขึ้นนะบางตัวมันก็ตัวใหญ่บางตัวมันก็ตัวเล็กนะ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยว มีอะไรผมก็จะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับ
สุนทร ชาแนล